สวัสดีค่ะ พบกับช่องพระเครื่องมั่งมี EP ที่ 133 ค่ะพี่ๆ วันนี้นะคะน้องก็มีพระบ้านพระเหมาบูชาสวยๆ มาฝากพี่ๆ กันอีกเช่นเคยนะคะ อยู่ที่รายการละ 150 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆนะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอฝากช่องทางการติดต่อเนาะพี่ๆ นี่นะคะ 082-979-8837 นะคะพี่ๆนะ เบอร์กับไลน์นะคะ เบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ๆนะ พี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ หรือโปรโมชั่นใหม่ๆของทางช่องน้องนะพี่ๆนะนี่นะคะ ฝากกันด้วยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่ๆน้องขอไปเริ่มที่รายการที่ 1 เลยค่ะพี่ๆรายการที่ 1 นะคะพี่นะนี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่นะ นี่นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ ฝากพี่ๆพิจารณากันด้วยนะคะ รายการที่ 1 นะ ไปต่อกันที่รายการที่ 2 ค่ะ เป็นพระกำแพงลีลานะพี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่ 2 ไปต่อกันที่รายการที่ 3 นะคะพี่ๆนะ ขออนุญาตไปไวนิดนึงนะพี่ๆเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ก็เป็นเนื้อชินนะพี่ๆนะ ฝากพี่ๆพิจารณากันด้วยนะคะ รายการที่ 3 นะ ไปต่อที่รายการที่ 4 ค่ะ น้องไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพระอะไรนะพี่ๆนะ แต่ว่าเป็น เนื้อดินนะพี่ๆนะ เนื้อดินนะคะนี่นะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่ 4 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 5 ค่ะ เป็นเหรียญซ้อนนะคะ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะพี่ๆนี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่ 5 นะพี่ๆนะ นี่นะคะ ฝากกันด้วยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นะพี่ๆนะ หลวงพ่อละออนะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นเนื้อ กระไหล่เงินกระไหล่ทองนะพี่ๆนะขออภัยค่ะ กระไหล่ทองนะพี่ๆนี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ นี่นะคะ สวยๆเลย รายการที่ 6 ไปต่อกันที่รายการที่ 7 นะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ๆนะ ฝากกันด้วยนะคะ รายการที่ 7 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 8 นะคะพี่ๆนะ หลวงพ่อกวยนะพี่ๆนี่นะคะ นี่นะคะพี่ๆนะ หลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 8 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 9 ค่ะ เป็นพระปิดตานะพี่นะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นยันยุ่งๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 9 นะคะ ต่อกันที่รายการที่10ค่ะพี่ๆเป็นสมเด็จนางพญานะพี่ๆนะเป็นพระกุนางพญาเก่าๆเลยนะพี่ๆนี่นะคะฝากพี่ๆพิจารณากันด้วยนะคะรายการที่10นะคะ ไปต่อที่11ค่ะ11นะคะพี่ๆนะเป็นพระนาคปกนะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆนะลองพิจารณากันดูนะเป็นเนื้อชินเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะรายการที่11นะคะ ต่อกันที่12ค่ะพี่ๆ12นะคะเป็น นี่นะคะ หลวงปู่หงนะพี่ๆนะนี่นะคะเป็นแบบว่าเนื้อทองแดงเลยนะคะพี่นะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะเป็นเลี่ยมขอบเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่ๆนะ ต่อกันที่13นะคะพี่ๆนะนี่นะคะหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆ ฝากพี่พิจารณากันด้วยนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะนี่นะคะ ขอเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่ๆนะรายการที่13นะไปต่อที่14ค่ะ14นะพี่ๆนะหลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อจงนะพี่ๆนะเนี่ย เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญเหมือน เนื้อกระไหลเงินอะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะรายการที่14นะไปต่อที่15ค่ะ15นะพี่ๆนะ หลวงพ่อแดงนะพี่ๆนะเป็นเหรียญกระไหลเงินนะคะนี่นะคะลองพิจารณากันดูนะพี่ๆ ฝากกันด้วยนะคะพี่ๆนะรายการที่15นะไปต่อที่16ค่ะ16นะคะหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะนี่ก็เป็นเนื้อ เหมือนเนื้ออัปปาก้าพี่ๆออกเหลืองๆนะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ว่าน้องพูดถูกไหมนะคะพี่ๆนะนี่นะคะรายการที่16นะคะไปต่อที่17นะคะพี่ๆนะหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆเป็นนี้เป็นกระไหลเงินนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะลองพิจารณากันดูนะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่19ค่ะพระเจ้า5พระองค์นะพี่ๆนะ นี่ก็เป็นเนื้อดินเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆรายการที่19นะไปต่อกันที่20ค่ะ20นะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะเนื้อเก่าๆเลยนะเป็นเนื้อผงคุกรักเก่าๆเลย ลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะรายการที่20นะไปต่อที่21ค่ะเป็นนะ ซุ้มกอนะพี่ๆนะเป็นพระซุ้มกอนะคะ นี่นะคะ เรียมเป็นกรอบเล็กๆแบบนี้นะคะสวยๆเลยนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆนะ รายการที่21นะไปต่อที่22ค่ะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะอันนี้ก็เป็นเนื้อชินนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่22นะไปต่อที่23ค่ะ23นะคะพี่ๆเป็นเหรียญ25ศตวรรษนะพี่ๆก็เป็นเหรียญกระไหล่เงินนะคะพี่ๆนะสวยๆเลย เลี่ยมจับกรอบสวยๆเลยนะคะพี่นะลองพิจารณากันดูนะพี่ๆรายการที่23ไปต่อที่24ค่ะเป็นพระขุนแผนนะคะ นี่นะคะเป็นเนื้อดินเก่าๆเลยนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะรายการนี้นะ ไปต่อกันที่รายการที่25ค่ะอันนี้นะพี่ๆนะเป็นแบบเหมือนที่ใส่ลูกแก้วอ่ะพี่ๆเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะ นี่นะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่25นะคะไปต่อกันที่26ค่ะ26นะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นพระ ขุนแผนนะพี่ๆนะ เป็นเนื้อดินนะพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะรายการที่26นะไปต่อที่27ค่ะเป็น สมเด็จนะคะนี่เป็นเนื้องาอัดนะพี่ๆนะ เป็นงานะพี่ๆนะแต่แบบเป็นแบบงาอัดนะคะพี่ๆนะลองพิจารณากันดูนะ รายการที่27นะไปต่อที่28ค่ะอันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่นะน้องไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรนะ แต่เป็นแบบว่าเก่าๆเลยนะพี่ๆนี่นะคะพี่ลองพิจารณากันดูนะรายการที่28นะคะ ไปต่อที่29ค่ะเป็นลูกอมนะพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วแบบนี้นะคะพี่ๆอันนี้นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะเขาเรียกลูกอมหรือลูกนิมิตน้องไม่แน่ใจอะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะรายการที่29นะไปต่อที่30ค่ะหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ นี่นะคะ หลวงพ่อเงินนะพี่ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะนี่นะคะ ลองพิจารณากันดูนะคะรายการที่30นะนี่นะคะต่อกันที่รายการที่31ค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ นี่นะคะพี่ๆนะเป็นแบบ เนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่32ค่ะพี่ๆเป็น พระขุนแผนผงพรายนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะ เรียมมาพร้อมกรอบนะคะพี่ๆนะรายการที่32นะไปต่อกันที่33ค่ะ33นะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะพี่ๆนะและด้านหลังเนี่ยก็แปะแผ่นทองนะเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะพี่นะนี่นะคะมีรอยจานของหลวงพ่อกวยนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่64ขออภัยค่ะ34ค่ะนี่นะคะพี่ๆนะเป็นพระซุ้มกอนะเป็นเนื้อดินเก่าๆเลยนะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ นี่นะคะ รายการที่34ค่ะ ไปต่อที่35ค่ะ เป็น หลวงพ่อกันนะพี่ๆนะอันนี้ก็เป็นเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่นะเลี่ยมกรอบสวยๆเลยนะคะ รายการที่35ไปต่อที่36ค่ะพี่ๆเป็นพระขุนแผนจับกรอบแบบนี้นะพี่ๆด้านหลังก็ฝังขุนแผนผงพรายนะพี่ๆนะ นี่นะคะ <coughs> พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ นี่นะคะขุนแผนนะ รายการที่36นะคะ ไปต่อที่37ค่ะ เป็นพระรอดนะพี่ๆนะ เป็นเนื้อดินเก่าๆเลยนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการนี้นะคะ รายการที่37นะคะ ไปต่อ38 38เป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นสมเด็จนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ นี่นะคะ รายการที่38นะคะพี่ๆนะ ไปต่อที่39ค่ะ39นะพี่ๆนะ เป็นรูปถ่ายนะพี่ๆนะ ของหลวงปู่สุขมั้งพี่ๆไม่แน่ใจพี่ๆนะ น่าจะของหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ลองพิจารณากันดูนะ รายการที่39นะ ไปต่อกันที่40ค่ะ40นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นพระร่วงนะพี่ๆนะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ เป็นเนื้อชินนะคะ เป็นพระเนื้อชินนะพี่ๆนี่นะคะ ก็ไม่โฟกัสต้องขออภัยพี่ๆกันด้วยนะคะ รายการที่40นะ ไปต่อที่41ค่ะ นี่นะคะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อทวดหน้ากากทองนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะเหรียญเล็กๆแบบนี้เลย นี่นะคะ150 บาททุกรายการนะคะพี่นะ ไปต่อกันที่รายการที่42เมื่อสักครู่40เมื่อสักครู่41นะพี่ๆนะ นี่นะคะ42นะ เป็นหลวงปู่สุขนะพี่ๆด้านหลังก็เป็นเนื้อแบบว่าเนื้อตะกั่วนะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ตะกั่วหรือชินนี่แหละพี่ๆลองพิจารณากันนะคะ รายการที่42ไปต่อที่43ค่ะ เป็นขุนแผนนะพี่ๆ ขุนแผนนะคะพี่นี่นะ เป็นขุนแผนผงพรายนะพี่ๆนะ เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบสวยๆเลยนะคะ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไง หรือรูปไม่ชัดเจนยังไงต้องขออภัยพี่ๆกันด้วยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่44ค่ะ เป็นหลวงพ่อทวดหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะ เป็นเหรียญ2ด้านนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ เหรียญทองแดงรมดำแบบนี้นะพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันนะคะ รายการที่44นะ ไปต่อกันที่45ค่ะ45ค่ะ นี่นะคะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อพลุหลวงพ่อพ่วงวัดกกนะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ไปต่อกันที่รายการที่46ค่ะพี่ๆอันนี้เป็นรูปหล่อนะพี่นะปิดตาสามเกลอนะพี่ๆสามหน้าแบบนี้นะพี่ๆนะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการนี้นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่47ค่ะพี่ๆ47นะ เป็นหลวงพ่อแดงนะพี่นะ เป็นเหรียญกระไหลเงินนะคะ แล้วก็หน้ากากทองนะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญกระไหลเงินหน้ากากทองนะพี่ๆของหลวงพ่อแดงนะคะพี่นะ รายการที่46นะ ไปต่อที่40ขออภัยค่ะ47นะคะพี่นะ ต่อกันที่48ค่ะ48นะพี่นะ นี่นะคะ เป็นพระเทิดขนนกนะพี่ๆนะ รายการที่48นะคะ เป็นเนื้อชินเก่าๆเลย ไปต่อกันที่49ค่ะ เป็นหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ รายการที่49นะ ไปต่อกันที่50ค่ะ เป็นพระนาคปกนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลย ลองพิจารณากันดูนะคะพี่นะรายการที่50ไปต่อกันที่51ค่ะ เป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณนะพี่ๆนะ เก่าๆเลยนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะพี่ๆฝากกันด้วยนะคะพี่นะ รายการที่51นะ ไปต่อกันที่52ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลเงินนะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆนะลองพิจารณากันดูนะ ก็ เลี่ยมกรอบนะพี่ๆนะ เป็นเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะคะพี่ๆนะ รายการที่52นะ ไปต่อที่53ค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะนี่นะคะ เก่าๆเลยพี่ๆเป็นรูปหล่อเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่54ค่ะ54นะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็น พระนาคปกนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ ลองพิจารณากันดูนะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆนะ รายการที่54นะคะ ไปต่อกันที่55ค่ะ55นะคะ เป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนี่นะคะ สมเด็จวัดระฆังนะพี่ๆนะ เป็นเจดีย์อย่างนี้นะคะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะสวยๆเลยนะคะรายการที่55นะคะไปต่อที่56ค่ะเป็นลูกอมนะพี่ๆนะลูกอมนะคะนี่นะ ลูกอมผงนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ เตรียมในกรอบสวยๆเลยนะคะรายการที่56นะไปต่อกันที่57ค่ะเป็นพระคุณแผนนะคะพี่ๆนะ รายการที่57นะพี่นะด้านหลังก็ฝังตะกรุดนะคะพี่ๆนี่นะคะเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่นะ ไปต่อกันที่58ค่ะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะพี่นะเป็นรูปถ่ายนะคะนี่นะก็เก่าเลยนะ เก่าเลยนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ เปิดหน้าเปิดหลังนะพี่ๆนะไปต่อกันที่รายการที่59ค่ะ นี่นะคะพี่ๆนะ เป็นสองห่วงแบบนี้นะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่59นะคะไปต่อกันที่60ค่ะ60นะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นตะกรุดนะน้องไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรอ่ะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่60นะคะไปต่อกันที่61ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะรายการที่61นะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อแบบเนื้อผงคุกรักเก่าๆเลยนะคะพี่นะรายการที่61นะ ไปต่อกันที่62ค่ะเป็นช้างนะพี่ๆนะช้างแกะสลักนะคะพี่ๆนี่นะคะเป็นเขาควายแกะสลักเป็นช้างนะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะหากน้องพูดผิดพลาดยังไงต้องขออภัยพี่ๆกันด้วยนะคะพี่ๆนะรายการที่62นะคะไปต่อกันที่63ค่ะเป็นหลวงพ่อพรหมนะพี่ๆนะนี่นะคะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆฝากกันด้วยนะคะพี่นะ รายการที่63นะไปต่อ64ค่ะเป็น พระปิดตานะพี่พระปิดตานะคะนี่นะ เก่าๆเลยนะพี่ๆนะนี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ไปต่อกันที่รายการที่65ค่ะพี่ๆ เป็นหลวงปู่สุขนะพี่ๆนะรูปถ่ายหลวงปู่ขออภัยค่ะหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะด้านหลังนะคะเป็นรอยจานหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะ นี่นะคะลองพิจารณากันดูนะ มีแปะแผ่นทองด้านหน้าด้วยนะคะพี่นะรายการที่65ไปต่อกันที่66ค่ะเป็นพระปิดตาเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะสวยๆเลยนะคะ ลองพิจารณากันดูนะคะพี่นะ นี่นะคะ รายการที่ 66 นะ ไปต่อที่ 67 ค่ะ เป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆนี่นะคะ 67 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆนะ เป็นเนื้อดินนะคะ เก่าๆสวยๆเลย ไปต่อกันที่ 68 ค่ะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะนี่นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ 68 ไปต่อกันที่ 69 ค่ะ นี่นะคะพี่ๆนะ เก่าๆเลยพี่ๆเป็นเนื้อชินอะ เป็นเนื้อชินนะคะพี่ๆนะ เป็นพระอะไรน้องไม่แน่ใจค่ะพี่ๆว่าเรียกว่าอะไรนะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่ 69 นะ ไปต่อที่ 70 ค่ะ เป็นงบน้ำอ้อยนะพี่ๆนะ งบน้ำอ้อยนะคะ นี่นะ เป็นเนื้อดินเก่าๆเลยนะพี่ๆฝากกันด้วยนะคะ พิจารณากันด้วยนะคะ รายการที่ 70 นะคะ ไปต่อที่ 71 ค่ะพี่ๆ71 หลวงพ่อรวยนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่นะลงยาสีเหลืองนะคะพี่นะด้านหน้าแบบนี้นะคะพี่นะรายการที่ 71 นะ ไปต่อกันที่ 72 ค่ะ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ พิมพ์ขี่ปลานะพี่นะ นี่นะคะ เมื่อกี้มีมดนะพี่นะ นี่นะคะ พิมพ์ขี่ปลาจีนนะคะพี่นะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ นี่นะคะ เป็นเนื้อดินนะคะพี่นะ ไปต่อกันที่รายการที่73 ค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อ วัดบ้านแหลมนะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่นะลองพิจารณากันดูนะ นี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ นี่นะ รายการที่ 73 ไปต่อที่ 74 ค่ะพี่ๆหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะลมดำแบบนี้นะคะพี่นะ รายการที่ 74 ไปต่อกันที่ 75 ค่ะ 75 นะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นะ นี่นะคะ พี่ลองพิจารณากันดูนะ เนื้อผงเก่าๆเลยนะ 75 ไปต่อกันที่ 76 76 นะคะ เป็นพระร่วงนะพี่ๆนะพระร่วงนั่งนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นเนื้อชินเก่าๆเลยนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่ 66 นะคะ ไปต่อกันที่ 67 ค่ะพี่ๆ67 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะพี่นะนี่นะคะ ด้านหลังนะเป็นการฝังตะกรุดนะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ ต่อกันที่รายการที่ 68 ค่ะ 68 นะพี่ๆนะ ขออภัยค่ะ78แล้วนะพี่ๆเมื่อสักครู่รายการที่77นะคะ เมื่อสักครู่รายการที่77นะคะน้องอาจจะพูดข้ามนะพี่ๆนะน้องไม่แน่ใจนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะนี่นะคะเป็นนางพญานะคะพี่ๆนะรายการที่78นะคะพี่อันนี้ถูกแล้วนะพี่ๆนะ ไปต่อที่79ค่ะ79นะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นรูปหล่อนะ เป็นพระปิดตาสวยๆเลยนะพี่ๆนะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะนี่นะ ลองพิจารณากันดูนะคะรายการที่79นะไปต่อกันที่80ค่ะเป็นหลวงพ่อแก้วนะพี่ๆหลวงพ่อแก้วนะคะนี่นะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ หลวงพ่อแก้วเป็นพระปิดตานะพี่ๆนี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่81นะพี่ๆนะ81นะคะ เป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะเป็นเนื้อผงคลุกรักเก่าๆเลยนะพี่ๆนะนี่นะคะฝากพิจารณากันด้วยนะพี่ๆนะรายการที่81นะไปต่อที่82ค่ะเป็นพระปิดตาเก่าๆเลยนะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะเป็นเนื้อว่านนะพี่ๆนะ เนื้อว่านนะพี่ๆนะ เนื้อว่านเนื้อผงนะไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอยู่ในกรอบนะพี่ๆนะขอหากพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่83ค่ะเป็นเหรียญนาคปกนะคะของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะนี่นะคะเลี่ยมกรอบเก่าๆเลยนะ กรอบโบราณโบราณเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะรายการที่83นะไปต่อที่84ค่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆนะนี่นะคะเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆเลย เนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่85ค่ะพี่ๆ85นะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่ๆนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะนี่นะ วัดท่าซุงนะคะพี่ๆ เป็นเนื้อผงคลุกรักเก่าๆเลยนะรายการที่85นะคะไปต่อที่86ค่ะพี่ๆ86นะคะพี่นะนี่นะคะเป็นรูปถ่ายนะ รูปถ่ายนะพี่ๆนะน้องไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรอ่ะ พี่ลองพิจารณากันดูนะคะรายการที่86ค่ะ ไปต่อที่87ค่ะ เป็น พระสมเด็จนะพี่นะเนื้อผงคลุกรักเก่าๆเลยเป็นมี ความเก่านะคะพี่นะดูนะ ดูเนื้อนะพี่นะนี่นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่นะรายการที่ 87นะคะ ไปต่อ 88 ค่ะพี่ๆเป็นตะกรุดนะพี่ๆนี่นะคะ 88 นะ เป็นตะกรุดนะคะ พี่ลองพิจารณากันดูนะ ไปต่อที่ 89 ค่ะ 89 เป็นพระนาคปกนะพี่ๆนะเหรียญพระนาคปกของหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆเนื้อทองแดง นี่นะคะพี่ๆนะ เป็นเลี่ยมกรอบแบบกรอบเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 89 นะ ต่อกันที่รายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ 90 นะพี่ๆนะ เป็นน้ำเต้านะพี่นะ น้ำเต้าแกะสลักแบบนี้นะคะพี่นะ เชื่อว่าเป็นเรียกทรัพย์นะพี่นะ เก็บทรัพย์นะคะพี่ๆนะ น้ำเต้านะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับทั้งหมด 90 รายการนะคะสำหรับ EP ที่ 133 นะคะ แบ่งปันอยู่ที่150 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆนะ ฝากก่อนปิดคลิปเนี่ยน้องต้องขอฝากช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ๆนะ 082-979-8837 นะคะพี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องน้องนะคะพี่ๆนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หากพูดผิดยังไงต้องขออภัยพี่ๆกันด้วยนะ พูดข้ามบ้างอะไรบ้างนะพี่ๆนะจดแจ้งหมายเลขรายการผิดบ้างอะไรนะคะ ก็ต้องขออภัยพี่ๆกันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะพี่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ